สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เปิดเหตุผลราคาน้ำตาลตลาดโลกทรุด ภูมิรัฐศาสตร์ และก็โลกเดือดนะคะ กระทบชาวไร่อ้อยนั่นเอง สำหรับราคาน้ำตาลโลกนะคะ ยังไม่ฟื้นเฉลี่ย 21-22 เซนต์ต่อปอนด์ หวั่นฉุดราคาอ้อยฤดูปี 67/68 ของไทย จากปีก่อนกว่า 1,400 บาทต่อตัน ตอนนี้เหลือ 1,200 บาทต่อตันนะคะ ซึ่งเอกนัฏก็ได้มีการงัด 2 มาตรการ เพิ่มรายได้เกษตรกรชาวไร่อ้อย และก็ผู้ผลิตน้ำตาลไทย ซึ่งล่าสุดนะคะ สอนอประกาศลดกำหนดราคาน้ำตาลทรายของปี 67/68 ลง 2 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ แบ่งเป็นน้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละ 21 บาท ส่วนน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละ 22 บาท จากเดิม 23 บาท และ 24 บาทตามลำดับนั่นเองค่ะ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะ ก็ยังคงมีความกังวลถึงสถานการณ์ราคาน้ำตาลตลาดโลกที่อาจจะกระทบกับราคาอ้อยในประเทศ ฤดูการผลิตปี 2567/68 จากสถานการณ์ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 67 ราคาน้ำตาลโลกเฉลี่ยที่ระดับ 20 เซนต์ต่อปอนด์นะคะ ซึ่งก็ได้มีการลดลง 16.67% จากปี 66 นะคะ ที่ราคาอยู่ระดับ 24 เซนต์ต่อปอนด์นั่นเอง ทั้งนี้นะคะ ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมามีสต็อกน้ำตาลในตลาดโลกเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบราซิลนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ของโลกนะคะ มีผลผลิตน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นอีกทั้งยังได้เพิ่มสัดส่วนการผลิตน้ำตาล ก็ประกอบกับฤดูการผลิต 66/67 ประเทศไทยมีผลผลิตน้ำตาล 8.81 ล้านตันค่ะ ถือว่าเพิ่มขึ้น 12.80% นะคะ จากที่คาดการไว้ว่าจะมี 7.81 ล้านตันค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับสถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลก ประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 21-25 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ราคาน้ำตาลทรายดิบของนิวยอร์กนะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 43 ของปี 2567 เคลื่อนไหวผันผวนนะคะ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายด้วยราคาที่ลดลงและก็เพิ่มขึ้นพอประมาณค่ะ เนื่องจากคาดการณ์ว่าฝนจะตกในภาคกลางของภาคใต้ของบราซิลนะคะ ระบุว่ามีฝนตกหนักมากขึ้นในภาคกลาง ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ต่อมาในช่วงกลางสัปดาห์ราคาน้ำตาลปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงแรกของปี 68 ตลาดน้ำตาลจะเผชิญกับความเสี่ยงอย่างมากจากการขาดแคลนน้ำตาลของบราซิลนั่นเอง เนื่องจากสต็อกน้ำตาลของบราซิลต่ำลง และต้นฤดูการผลิตปี 68/69 ที่ล่าช้า สภาพอากาศแห้งแล้งที่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของอ้อยนั่นเองค่ะ